ครับต่อมาก็เป็นภาคที่3เมื่อนี้เราพูดถึงดาวอังคารกับ ดาวศุกร์ไปแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นดาวศุกร์มันจะเป็น อยู่ที่ราศีพฤษภจึงพูดถึงเรื่องของการเงินเรื่องผลประโยชน์รายได้การสะสมนะเพราะเป็นธาตุดินส่วนราศีตุลจะเป็นเรื่องของอารมณ์เรื่องของจิตใจคือเรื่องของความรักนะก็คือธาตุลมนะการแสดงความรักความรักเป็นยังไงบ้างเลยอันนั้นก็มาจากอิทธิพลของราศีตุลนะส่วนดาวพุธนั้นจะเป็นที่ราศีมิถุนกับราศีกันเพราะฉะนั้นดาวพุธราศีมิถุนจึงหมายถึงปฏิภาณไหวพริบคำพูดคำเจรจาการติดต่อการสื่อสาร นะส่วนดาวพุธราศีกันเป็นเรือนอริธาตุดินหมายถึงอุปสรรคปัญหาการสะสมหนี้สินคดีความการขัดแย้งนะรวมไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของ เอกสารเรื่องอะไรเพราะดาวพุธเนี่ยเขาถือว่าเป็นดาวแห่งการเจรจาการดาวพุธเพราะมันเป็นธาตุลมดาวพุธเนี่ยเนาะเขาก็เลยถือว่าเป็นเรื่องของ การติดต่อการประสานเพราะมันเป็นสหัชชะแล้วก็ยังหมายถึงเขาเรียกว่าพี่น้องด้วยสหัชชะหมายถึงเพื่อนฝูงพี่น้องเพราะฉะนั้นคนที่สังคมเก่งไม่เก่งเจรจาดีไม่ดีเขาก็ดูดีดาวพุธนะเพราะฉะนั้นถ้าดาวพุธในพื้นดวงคุณไม่ดีแสดงว่าคนนี้พูดจาไม่เข้าหูคนเจรจาไม่เก่งประสานไม่ดีหรือเป็นคนพูดจาห้วนๆอะไรประมาณนี้นะเพราะนั้นก็คือตำแหน่งของดาวพุธส่วนของดาวพฤหัสนั้นจะเป็นที่ราศีธนูกับราศีมีนเพราะฉะนั้นธนูหมายถึงสุภะสุภะหมายถึงความดีงามหมายถึงศาสนาหมายถึงผู้ใหญ่หมายถึงความสำเร็จหมายถึงความราบรื่นนะเพราะฉะนั้นดาวพฤหัสในราศีธนูมันอยู่ธาตุไฟธาตุไฟมันหมายถึงปัญญาหมายถึงการเรียนรู้หมายถึงสิ่งที่สูงหมายถึง เพราะว่าธาตุไฟเนี่ยมัน หมายถึงสิ่งที่มันเปลวขึ้นใช่ไหมเปลวขึ้นมันก็หมายความว่าความคิดความอ่านสติปัญญาดาวพฤหัสจึงเป็นหมายถึงผู้ใหญ่หรือความสำเร็จสติปัญญาคุณธรรมนะส่วนราศีมีนเป็นธาตุน้ำ ธาตุน้ำจะเป็นลักษณะของความนิ่งเพราะมันเป็นน้ำในมหาสมุทรยกเว้นแต่ว่ามหาสมุทรนั้นมีคลื่นลมเข้าไปแปรปรวนมันจึงจะเกิดพายุเพราะนั้นดาวพฤหัสราศีมีนจึงเป็นเรือนที่หมายถึงเอาแน่เอานอนไม่ได้เป็นเรือนของการเก็บกดเป็นเรือนของความหลุดพ้นหมายถึงการปล่อยวางการละลางเพราะเป็นวินาศของดวงเมืองเพราะนั้นดาวพฤหัสเนี่ย เขาถือว่าเป็นดินใช่ไหมดินไปอยู่น้ำดินไปอยู่น้ำซึ่งดินเนี่ยไปอยู่น้ำน้ำซึ่งเป็นน้ำมหาสมุทรด้วยมันก็กลายเป็นว่าดินมันถม ไม่หมดใช่ไหมส่วนของ ดาวพฤหัสเนี่ยถ้าดินมาอยู่ราศีธนูเนี่ยมันเป็นไฟดินโดนไฟเผามันก็เป็นหินเป็นหินก็หมายถึงความถ้าพูดถึงจิตใจอารมณ์ความรู้สึกแล้วไอ้พฤหัสราศีธนูจะดื้อรั้นกว่าไอ้คนพฤหัสราศีมีนนะเพราะราศีมีนเขาธาตุน้ำนะเขาเรียกว่าใจคอหล่นเลยเอาแน่เอานอนไม่ได้หมายถึงการเล่ห์เหลี่ยมไหวพริบปฏิภาณเขาเรียกเป็นคนอยู่กับคลื่นกับลมนะนั่นคือดาวพฤหัสส่วนดาว วันนี้ดาวศุกร์เราพูดไปแล้วดาวพุธพูดไปแล้วดาวพฤหัสพูดไปแล้วนะต่อไปก็พูดถึงอาทิตย์อาทิตย์นี่อยู่ราศีสิงห์เลยธาตุไฟเลยนะไปอยู่ในเรือนพุทธะของลัคนาโลกดาวอาทิตย์ก็จึงหมายถึงการก่อกำเนิดการเริ่มต้นการคิดอะไรใหม่ๆเป็นคนหมายถึงสนใจเกี่ยวกับพวกอะไรลูกหลานบริวารหรือความเป็นผู้นำชีวิตเป็นผู้ที่เพราะดาวอาทิตย์มันเป็นตัวให้กำลังและมันมาอยู่ในเรือนของธาตุไฟตัวของมันเองเนาะมันก็หมายถึงความดีเด่นนะหมายถึงอาทิตย์คุณต้องอยู่ในเรือนที่ดีนะเขาจึงทายอาทิตย์ว่าทายเกียรติชื่อเสียงเกียรติยศลูกหลานบริวารความสำเร็จความดีงามอะไรเขาก็จะดูที่อาทิตย์เพราะมันเป็นเรือนปุตตะนะส่วนดาวจันทร์นี่จะเป็นราศีกรกฎดาวจันทร์กรกฎเป็นเรือนพันธุหมายถึงเกี่ยวกับครอบครัวเขาจึงทายดาวจันทร์คือครอบครัวหมายถึงแม่นะพันธุก็คือแม่แหละผู้ให้กำเนิดเป็นเผ่าพันธุ์วงตระกูลคนที่ดาวจันทร์เด่นในพื้นดวงส่วนมากความเป็นอยู่วิถีชีวิตครอบครัวก็ดีถ้าดาวจันทร์เสียชีวิตครอบครัวก็ไม่ค่อยโอเคนะหมายถึงพี่น้องวงตระกูลอะไรในลักษณะตัวนี้เพราะนั้นดาวจันทร์เนี่ยเป็นธาตุน้ำไปอยู่แม่ธาตุน้ำเพราะฉะนั้นจึงเป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวง่ายชอบจินตนาการชอบช่วยเหลือคนเป็นคนใจดีเอื้ออาทรเราเปรียบเสมือนแม่น้ำที่รองรับสิ่งต่างๆเป็นตระกูลอะไรลงไปหลากหลายเลยนะนั่นก็คือที่ส่วนดาวเสาร์นี่มี2เรือนก็คือราศีมังกรกับราศีกุมเพราะนั้นเขาก็อ่านมังกรตัวนี้ก็หมายถึงการงานพอเรียนกรรมะเพราะนั้นเขาจึงบอกว่าความลำบากความเหนื่อยยากอะไรเขาดูที่ดาวเสาร์ใช่ไหมเพราะมันหมายถึงการเหนื่อยการใช้กำลัง มากจะใช้ สติปัญญาก็คือใช้เรื่องของต้องเหนื่อยต้องยากกว่าจะได้มานะเพราะว่าเป็นลักษณะของเป็นธาตุอะไรก็ได้ดาวเสาร์เนี่ยเป็นธาตุไฟไฟไปอยู่ดินเนี่ยไฟอยู่ดินมันก็กลายเป็นว่าแต่ที่นี่ไฟตัวเนี้ย มันไปอยู่แม่ธาตุดินเลยอ่ะมันก็ไฟไปเผาดินมันก็เลยหมายถึง การที่กว่าจะให้ดินมัน อะไรอ่ะเป็นหินเป็นอะไรมันต้องใช้เวลาใช่ไหมแล้วต่อมาก็ อีกเรือนนึงก็คือคนสมัยก่อนก็จะให้เป็นเรือนลาภะด้วยเพราะฉะนั้นดาวเสาร์ก็จึงหมายถึงการงานและหมายถึงความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยด้วยนะแล้วก็มีต่อมาเขาเอาราหูเข้าไปอยู่เพราะฉะนั้นราหูจึงเป็นธาตุลมไปอยู่ลมหมายถึงลาภลอยสิ่งที่ได้แบบไม่คาดฝันหรือสิ่งที่โชคลาภหรืออะไรขึ้นมาแล้วก็เป็นลักษณะหมายถึงความเชื่อหมดความธาตุลมมันหมายถึงเชื่อหมายถึงการคิดอะไรที่โดยบางครั้งขาดสติอันยิ่งคิดนะครับนี่คือเราพูดถึงของพระราหูและเดี๋ยวมาเทคหน้าว่าต่อ